ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม พบกับช่อง TROY GAMER นะครับ วันนี้นะครับมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 19 ตุลาคมนะครับ 2566 นะ ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วเห็นว่ามีเป็นธีมฮาโลวีนใช่ไหมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ สิ่งที่เคยทำได้เนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นบ้านผีสิงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู map นะ ก็มันจะทำชุดซอมบี้ได้นะครับ เป็นจุด craft ชุดซอมบี้นะครับ จะมาแค่ช่วงฮาโลวีนนะครับ ตอนที่ผมเริ่มเล่นเกมเนี้ยก็เป็นช่วงปลายปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นมาก็มีชุดซอมบี้แล้วนะครับ ก็ เห็นหลายๆช่องพี่ๆเขาก็ทำคลิปแนะนำไว้อยู่นะครับ วันนี้ วนกลับมาอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะมาสอนคนที่ยังไม่เคยทำนะครับ หรือว่าคนที่ทำแล้วแต่ว่าอาจจะลืมแล้วว่าใช้อะไรบ้างเนาะ ก็ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำยังไงนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยครับ อ่ะครับก็ทุกคนมาดูช่วงเตรียมของนะครับ ตรงนี้เราก็จะอยู่กับ location นี้นะครับ เป็นบ้านผีสิงนั่นเองนะครับ จะอยู่ติดกำแพงไททันเลยนั่นเองนะครับ จะเป็น sector D1 นะครับ ประมาณนำ8นะครับ ติดกำแพงไททันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในโปรแกรม Admin Helper นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะ เผื่อบางคนที่ยังไม่รู้เนาะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มาตรง sector D1 นะครับ มา D1 นะ แล้วก็จะเป็นจุดเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับเนี่ยนะใกล้ๆกับทะเลสาบเนาะ มันจะเป็นตรงนี้นะฮะ แดงๆ ตรงเล็กๆเนี่ยนะ เราก็ warp มาเลยนะฮะ warp ทุกคนก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขอปรับบรรยากาศหน่อยนะ มัน ค่อนข้างอึมครึมนะฮะ สัก9 โมงนะครับ เราลองมาวิ่งดูข้างในนะครับ สถานที่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันเป็นเหมือนสุสานเล็กๆกันนะ นี่ธีมฮาโลวีนนะครับ ก็จะมีนี่เลย ห้อยคอต่องแต่ง ถ้ามาตอนกลางคืนก็จะหลอนๆหน่อยนะ มาดูข้างในฮะ โอ้อะไรเนี่ย เข้ามาข้างในก็ จะเป็นห้องเชือดแบบนี้นั่นเองนะฮะ เนี่ยจะมีตัวฉากอยู่แบบนี้ตัวหนึ่งนะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะฮะ เป็นฉากนะ โอเค ทีนี้ เรามาดูอุปกรณ์กันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะ อุปกรณ์นะครับ มันจะใช้ ให้เพื่อนๆ spawn มาตามผมได้เลยนะ ไม่ต้องไปฆ่าซอมบี้แล้วก็ไปฟาร์มมานะครับ spawn item มาเลยนะครับ จะมีลูกตา2นะครับ เราก็จะพิมพ์ Puppet Eye นะครับ Puppet Eye 2 นะครับ Space Bar นะ Puppet Eye ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ Space Bar ไปนะครับ 2 2 ลูก มันก็จะลอยมาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยก็จะลอยอย่างเงี้ยนะ2ลูกนะครับ แล้วก็จะมีกระดูกนะครับ bone นะครับ กระดูกนะ10ชิ้น กระดูก10ชิ้น แล้วก็จะมีเทียนนะครับ เทียน candle นะครับ candle 01 แล้วก็ space bar ไปนะครับ แล้วก็ใส่ 7 เข้าไป เทียน 7 เล่มนะครับ เทียน 7 เล่ม แล้วก็จะมีหัวซอมบี้ zombie head นะครับ zombie head ซอมบี้01 head เนี่ยนะฮะ อันเดียวนะครับ ถ้าอันเดียวก็ไม่ต้องใส่จำนวนก็ได้ enter ไปเลยนะครับ ก็จะมาอย่างนี้ นี่ก็คือจะครบนะครับ มีหัวซอมบี้ มีเทียน มีกระดูก แล้วก็มีลูกตานะครับ จำนวนตามนี้เลยนะ ให้เพื่อนๆลอง spawn item มาตามผมได้เลยนะครับ เหมือนผมจะเซตของไว้แล้วข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะว่า มันเอาไปวางตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวดูสถานที่ก่อน วิธีลงนะครับ มันตรงนี้มันจะไม่มีปุ่มเปิดนะ เนี่ยให้เราดูรูปปั้นตัวนี้นะฮะที่มีดาบนะ ก็มันจะมีคำว่าเปิดนะครับ กด F นะครับ มันก็จะเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ ลงไปแล้วมันจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ มันจะเป็นบันไดวนอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างล่างมืดๆนะ ลงไปแล้วมันก็จะทะลุออกทางถ้ำนะครับ ถ้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย ทางออกอยู่ตรงนี้ เราไม่ลงทางตรงนั้นก็ได้นะ เราจะมาลงตรงนี้ย้อนสอนกลับเข้าไปในถ้ำนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะพาลงไปทางนี้นะครับ เอายังไงเราก็จะได้ออกทางถ้ำอยู่แล้วเนาะ โอเค เหมือนผมจะเซตของไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ของก็ตามนี้เลยนะ แต่ถ้ามันไม่มีเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นมาใหม่ วิ่งขึ้นมาเก็บตรงนี้แหละนะฮะ ไม่รู้ว่าหายไปหรือยังเมื่อกี้รีเกมไปรอบหนึ่ง อันนี้เป็น single mode นะทุกคนไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแอดมินดูแลหรืออะไรนะครับ เป็นโหมดเล่นคนเดียวนะครับ อันนี้ผมเซตกองไฟไว้เนาะ อากาศมันค่อนข้างหนาวนะครับ เดี๋ยววิ่งผ่านเนี่ยต้องมีไฟลวกแน่นอน นะ นี่ไง อันนี้คือผมเซตไว้แล้วนะทุกคน นี่เลย กระดูก 10 ชิ้นนะครับ นับดูเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ เทียน 7 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ หัว 1 หัวนะครับ แล้วก็มีลูกตาซอมบี้ 2 นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้ครับ ไม่ต้องถือไฟแช็กนะครับ เห็นคลิป เดิมๆของพี่ๆที่เขาทำไว้นะครับ แต่ก่อนก็คือแบบอาจจะต้องถือไฟแช็กไว้ในมือ หรือว่าถือคบเพลิงครับ ตอนนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องถือแล้ว เทียนเนี่ยไม่ต้องจุดตามผมก็ได้นะ วางไปเลย วางมั่วๆไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเรียงสวยแบบนี้ก็ได้ ใครชอบสวยๆอยากถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรก็จัดไปครับผมจัดไปจัดไป ต้องวางในวงนี้เท่านั้นนะครับ วงที่เป็นรูปยันเนี่ยฮะ เป็นรูป ดาวอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ เป็นสถานที่พิธีกรรมแล้วกันเนาะ ก็ มันจะต้องทำ ช่วงหลังเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ 9:50 นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้อมือ ต้องถอดถุงมือก่อน 9:50 51 นะครับ เดี๋ยวเรามา set time นะครับ มันจะต้องทำหลังเที่ยงคืน นะทุกคน แล้วเหมือน1คืนจะทำได้แค่1ชุดนะครับ เหมือนจะต้องมาแย่งกันทำอ่ะถ้าเป็น PVE อาจจะต้องต่อคิวยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น PVP ก็นั่นแหละ <laughs> PVP ก็คือมาดักปล้นมาดักแย่งกันนะครับ บางคนก็รอให้คนคราฟเสร็จแล้วก็รอดักยิงอยู่ข้างนอกก็มี นะครับ ก็ว่ากันไปตามเซิร์ฟเวอร์ตามกฎการเล่นของเซิร์ฟนั้นๆแล้วกันเนาะอ่ะ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็เราจะมา set time กัน นะครับ เป็นเที่ยงคืนนะครับ 00.00 นะ แล้วเราจะมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไป เที่ยงคืนแล้วนะ จับตาดูดีครับ เพื่อนๆ จับตาดูดีๆนะครับ ทุย ดูดีๆ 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 นี่ มาแล้ว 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 มันเคยมีมาแล้วนะ นี่ โอ้ ชุดหุ่นเชิดต้องคำสาปนะครับ เนี่ย เราก็เอาไปใช้ได้นะครับ มันจะกันซอมบี้ครับ ซอมบี้ก็จะมองไม่เห็นเรานั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราลงมาจากทางนู้นเสร็จแล้ว เราก็วิ่งออกไปทางนี้นะครับ ก็เป็นทางออกนะครับ กลับไปทางเดิมมันขึ้นไม่ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ออกมาทางนี้ วิ่งออกไปเลย มันน่าจะมืดแหละตอนนี้ มันเที่ยงคืนเนาะ ตรงนี้ต้องย่อหน่อย ต้องออกไปนะครับ เนี่ย ก็จะกลับมาตรงที่เดิมที่ผมบอกนะ อันนี้ก็ผีเขาก็จะวิ่งใส่ผมแหละ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดซอมบี้ใช้ยังไง ก็ใส่ไปเลย ฟึบ ใส่ไปแล้วเขาเป็นไง มองไม่เห็นแล้ว ตาบอดเลย เป็นพวกเดียวกันแล้ว ยิงปืนก็ ไม่รู้เรื่องนะครับ หูหนวกตาบอดนะครับพวกนี้ เดี๋ยวผมจะเซตเป็นตอนกลางวันให้นะครับ หูหนวกตาบอด หูหนวกตาบอด แต่ถ้าต่อยหรือว่ายิงขาหรือว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาไม่ตายเขาก็จะหันมาจู่โจม เอาไปตายเลย ไม่ยิงก็ได้ ต่อยกระแทก ปืนกระแทก ตัวนี้ก็จะหันมานะฮะ ก็จะวิ่งมาตีเรานะฮะ เขาก็จะเห็น ตัวอื่นก็ไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้วิธีถอดชุด แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ก็จะไม่เห็นแล้ว ยังเห็นอยู่ เดี๋ยวถอดใหม่ เดี๋ยวถอดใหม่ ถอดใหม่ แล้วก็ใส่ใหม่ซะ ปึ๊บ ไอตัวนี้ ไม่เลิกต่อแย่ เดี๋ยวลองให้ เดี๋ยวลองให้ เดี๋ยวลองถอดสิ แล้วเราก็ใส่ใหม่ อ่ะ ไอตัวที่มันโดนเราทำร้ายไปนะฮะ <laughs> มันก็ ไม่ยอมเลิกลานั่นเองนะฮะ โอเค ตัวอื่นก็พอถอดแล้วเขาก็จะมองไม่เห็นนะ พอถอดพอใส่แล้วก็จะมองไม่เห็นอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ตีก็จะหยุดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปทำเขาก่อนอ่ะเขาก็จะหยุด เนี่ยแบบนี้คือเขาจะเห็นใช่ป่ะ เขาจะเห็นแล้วก็จะวิ่งมา แล้วก็ใส่ ก็เหมือนกับเราหายตัวตรงนี้แล้วเขาก็จะมาเฝ้าตรงที่เราอยู่ล่าสุด ถือว่าดีครับ ถือว่าดี มันหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ แต่บางคนยังไม่รู้นะครับ ก็ลองไปทำดูตามนี้นะครับ เนี่ยอุปกรณ์ที่ผมทำไว้ให้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีคราฟนะครับ เทียน7หัว1นะครับ กระดูก10ชิ้น แล้วก็ลูกตาแค่นั้นเลยนะครับ ไฟแช็กไม่ต้องนะครับ อยากจะจุดเทียนก็ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับผม ก็ ชุดนี้มันจะซ่อมไม่ได้นะครับ ถ้าพังก็ต้องมาคราฟใหม่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับ อัปเดตใหม่นะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า